พลตำรวจตรีสุรินทร์ ปาลาเร่ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพลตำรวจตรีสุรินทร์ ปาลาเร่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ครับ ร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งจำนวนสองล้านล้านบาทนะครับ เป็นการกู้ที่ มากที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมานะครับ ประชากรของประเทศทั้งหมด หกสิบห้า ล้านคนต้องรับภาระหนี้อันนี้คนหนึ่งตกเฉลี่ยประมาณ สามหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับลูกเล็กเด็กแดงโดนผลกระทบหมดนะครับแล้วเรามาดู การจัดอันดับของประเทศนะครับ ความสามารถในการแข่งขันในเรื่องของการคมนาคมขนส่งอยู่ที่อันดับที่ สี่สิบสอง การศึกษาเราอยู่ที่อันดับที่ แปดสิบ สาธารณสุขเราอยู่ที่อันดับ เจ็ดสิบ กว่าถ้าเราดูตรงนี้แล้วเราก็ต้องมาเน้นในเรื่องการศึกษาครับ แล้วก็ ในเรื่องการศึกษาอันดับที่ แปดสิบ ตอนนี้การศึกษาก็เราก็รู้อยู่ว่าล้มเหลวที่สุดนะครับการศึกษาที่ ล้มเหลวแล้วก็การสาธารณสุขครับตอนนี้เราไม่ได้เอาเม็ดเงินตรงนี้เข้าไปลงเลย ด้านสาธารณสุขนะครับตอนนี้ตามโรงพยาบาลต่างๆในภูมิภาค คนไข้ไปหาหมอปรากฏว่าไปพบหมอหมอให้กลับทั้งหมดนะครับเพราะไม่มีเตียง ไม่มีเตียง ที่จะให้คนไข้พักอยู่ แล้วก็ จากการที่ผมไปเยี่ยมคนไข้ปรากฏว่าคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจต้องเข้าคิวผ่าตัดหัวใจตายไปไปไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่โดยเฉพาะการฟอกไตนะครับโรงพยาบาลอำเภอนี่ไม่มีศูนย์ฟอกไตนะครับต้องไปโรงพยาบาลจังหวัด แล้วขณะเดียวกันก็ระยะทางในการเดินทางก็ใช้เวลา ประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากท่านไม่ไปดูด้านสังคมด้านนั้นเลยท่านจัด ในเรื่องการคมนาคมซึ่งอยู่การแข่งขันของประเทศอยู่ในอันดับที่สิบสองซึ่งตรงนี้นี่ผมไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ และการจัดงบประมาณก็ ไม่เป็นธรรมนะครับ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับโดยเฉพาะจังหวัดยะลาปัตตานีไม่ได้แม้แต่บาทเดียว แต่ในขณะเดียวกันครับใน ในบางจังหวัดยกตัวอย่างจังหวัด เชียงรายนะครับ การจังหวัดเชียงรายโครงการเปลี่ยนรูปถ่ายนะครับ สองพัน กว่าล้านที่เชียงของ นะครับ โครงการสนับสนุนท่าเรือเทียบเรือเชียงแสนเชียงราย สองพัน กว่าล้าน โครงการสร้างรถไฟรางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน ไอ้เฉพาะจังหวัดเชียงรายต่างๆที่เห็นผมไม่เอารายละเอียดมากที่เป็นก้อนจริงๆซัดไปเป็นหมื่นกว่าล้านแล้วครับในขณะที่จังหวัดยะลาไม่ได้แม้แต่บาทเดียวจังหวัดปัตตานีไม่ได้แม้แต่บาทเดียวรถไฟความเร็วสูงครับท่านดูครับเรื่องรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพเชียงใหม่ระยะทางเจ็ดร้อยกว่ากิโลเมตร สามแสน แปดหมื่นกว่าล้าน แต่ในขณะเดียวกันโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคาย ซึ่งระยะทางก็ประมาณไล่เลี่ยกัน หนึ่งแสน เจ็ดพัน กว่าล้านไอ้ตรงนี้นี่ใจให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วรถไฟกรุงเทพโคราชเท่านั้นไม่ได้ถึงหนองคายเป็นการเป็นการลวงตรงนี้เป็นลวงไว้โดยเฉพาะ สายกรุงเทพประดังเบซาสายใต้ ใช้งบประมาณระยะทาง พัน กิโลเมตรแต่ใช้เงินเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น คือถึงจริงๆแล้วถึงหัวหินไอ้ตรงนี้นี่ผมคิดว่าเราเขียนเข้าไปเราแก้ตัวเราแก้ระยะเราแก้ ถึงแต่เราไม่แก้ในจำนวนเงินก็เป็นเป็นที่ฟ้องร้องกันอยู่ได้ครับไอ้ตรงนี้ถือว่าไม่เป็นธรรมและจริงๆรถไฟความเร็วสูงที่เราใช้คนใช้นี่น้อยมากผมคิดว่าคนใช้นี่ก็ประมาณ หนึ่งล้านคนแต่ขนาดเดียวกันคนที่หก หกสิบสี่ล้านต้องรับผิดชอบไอ้ตรงนี้ครับขณะที่เราตอนนี้ก็ในเรื่องความ วิกฤตของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราไปเจรจากันอยู่ที่ประเทศมาเลเซียโดยเฉพาะที่กัวลาลัมเปอร์ระหว่างทางรัฐบาลไทยที่แต่งตั้งไปกับขบวนการ บี อาร์ เอ็น ถ้าเขาถามเรื่องความเป็นธรรมตรงนี้ครับเพราะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดขึ้นเพราะความไม่เป็นธรรม แล้วรัฐบาลนี้จัดงบประมาณในลักษณะอย่างนี้นี่ถ้าขบวนการถามว่าคุณจัดงบประมาณนี้คุณแม่ความเป็นธรรมแล้วเราจะตอบยังไงนะครับในการปราบปรามเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องที่แล้วมาถ้าพูดไปเดี๋ยวก็มีการประท้วงก็เลยอยากจะทราบว่าอยากจะให้พวกตอบให้ได้ว่าทำไมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะโดยเฉพาะยะลาปัตตานีไม่มีส่วนได้อานิสงส์ตรงนี้เลยนะครับในขณะที่จังหวัดเชียงราย นะครับจังหวัดเดียวที่ผมดูไม่หมดซัดไปหมื่นกว่าล้านไอ้ตรงนี้ครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ